สวัสดีครับ พบกับ Kru TOM อีกแล้วนะครับกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของ อี พี สิบสอง แล้วนะครับ ก็จะเป็นสีวรรณะเย็นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำสีวรรณะอุ่นกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เป็นการเตรียมงานของครูที่ เป็นการเก็บงานนะครับ แล้วก็ส่งให้นักเรียนเห็นแล้วเนาะว่านักเรียนมีงานค้างตรงไหนบ้างใครที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ ก็ติดตามงานส่งด้วยเนาะ เพราะใกล้จะเปิดปิดเทอมแล้วนะครับ วันนี้ก็อย่างที่คุยข้างต้นเป็นเรื่องของสีวรรณะเย็นนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนละกันนะครับ อ่าในส่วนของสีวรรณะเย็นนะครับที่เรียนกันไปนะครับ สีวรรณะเย็นเนี่ยก็คือสีที่ให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นนะครับ เยือกเย็น แล้วก็มีความงอกงาม แสดงถึงความรู้สึกสงบในเวลากลางคืนนะครับ สีวรรณะเย็นในวงสีธรรมชาติได้แก่ เจ็ดสีนี้ทั้งหมดนะครับ มีเจ็ดสีนะ สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสุดท้ายก็สีม่วงนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีส่วนของสองสีนี้อ่า สีนี้นะ สีเหลืองกับสีม่วง ซึ่งมันก็อยู่ในสีวรรณะอุ่นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาสองสีนี้มาใช้เป็นหลักเลยในงานสีวรรณะเย็นเนี่ยมันก็จะก้ำกึ่งกับสีวรรณะอุ่น เพราะฉะนั้นในส่วนของที่เราจะใช้ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนที่ตัวนี้ซะเป็นหลักๆนะ เป็นหลักๆไว้ก่อนนะ เน้นตัวนี้เป็นหลักไปก่อนนะครับ มันก็จะได้แยกให้เห็นถึง เขาเรียกว่าอะไรความชัดเจนของสีวรรณะอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราไปเน้นเหลืองไปเน้นม่วงเงี้ยมันก็จะไปอยู่ในสีวรรณะอุ่นด้วย มันก็จะทำให้เราเอดูลำบากว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสีวรรณะอะไรกันแน่นะครับ อ่ะทีนี้เราเห็นตัวอย่างแล้วเนาะ ว่ามีสีอะไรบ้าง ทีนี้มาพูดถึงขั้นตอนบ้างนะครับ ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกันในการลงสีวรรณะเย็นนะครับ ก็จะใช้สีเนี่ยที่เป็นสีอ่อนก่อน ลงพื้นก่อนนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งอย่างเงี้ย ในตัวอย่างในหนังสือเรียนของเรานะครับ เขาก็จะเอาสีอ่อนๆเนี่ยลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้สีที่มีน้ำหนักมากกว่าสีฟ้านะครับ เช่นพวกสีน้ำเงินอย่างนี้สีเขียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่มีความเข้มกว่า มีน้ำหนักมากกว่ามาลง ทำให้มันมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเอาสีอื่นๆ อย่างเช่นอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้สีเหลืองและสีม่วงเข้ามาแซมบ้างเล็กน้อย นักเรียนจะเห็นเนาะนะครับ ถ้าไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวขยายให้ดูนิดนึง อ่ะเห็นไหม เขาก็เอามีส่วนของสีเหลืองสีม่วงมาใส่บ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะ ไม่ใช่ว่าเอามาใส่ไม่ได้เลย ใส่ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าใช้ปริมาณที่ไม่เยอะมากนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของสีเขียวแล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สีฟ้าเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันไม่มีใน สีวรรณะเย็นใช่ไหม อ่ะแต่สีฟ้าเนี่ยมันก็คือสีที่เกิดจากสีนี้สีน้ำเงินผสมกับสีอะไร สีน้ำเงินผสมกับสีอะไร สีขาวใช่ไหม อ่าน้ำเงินผสมกับขาวตรงนี้ นี่ตรงนี้ น้ำเงินผสมกับขาวก็จะกลายเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ มันก็สามารถเอาไปใช้ได้ จริงๆพวกนี้มันก็สามารถนำสีขาวหรือสี ดำอย่างเงี้ยเป็นต้นที่เอาไปผสมเพิ่มให้เกิดน้ำหนักขึ้นมาก็ได้ ซึ่งคุณครูวันนี้ครูก็มีตัวอย่าง ให้นักเรียนได้ดูนะครับ ในส่วนของที่ เราทำคุณครูทำโดยการวิธีใช้สีขาวเข้ามามีส่วน ในการทำงานสีวรรณะเย็น ซึ่งซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นครูมีตัวอย่างเป็นวิดีโอให้นะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย ในส่วนของตัวอย่างนี้นะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าสีวรรณะเย็นเนาะคุณครูก็จะมีตัวหลักสีน้ำเงินกับสี เดี๋ยว stop ก่อน สีน้ำเงินกับ สีขาวนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้คุณครูก็ผสมลงไปเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูมีสีน้ำเงินที่ผสมกับขาวแล้วเป็นหลายระดับเลยนะครับ โดยมีช่องที่เป็นสีขาวล้วนเลย ก็มีช่องที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นสีฟ้าอ่อนไหม อ่าทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าอ่อน ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น สีฟ้า มีน้ำหนักขึ้นมาหน่อยนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นสี อ่าออกเป็นเข้มๆเลยเกือบน้ำเงินเลยนักเรียนจะเห็นว่าคุณครูไม่ได้ใช้สีน้ำเงินโดดๆเลยนะครับ ถ้าใช้สีน้ำเงินโดดๆเลยภาพมันจะแข็งๆไปหน่อย เพราะงั้นคุณครูเอาสีขาวเข้ามา ซึ่งเป็นภาพอะไรนั้นไปดูกันต่อได้เลยนะครับ หลังจากเตรียมแล้วอ่ะ ก่อนอื่นขั้นตอนแรกอย่างที่เราเคยทำสีวรรณะอุ่นนะครับ เราก็เอาพู่กันเนี่ยจุ่มน้ำแล้วก็ระบายให้เต็มพื้นที่ของกระดาษที่เราจะลงสี นะครับ อ่าตรงนี้แหละ เราก็จะเอาน้ำลงไปก่อน อย่างที่บอกอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าน้ำเป็นตัวช่วยสำคัญในการที่เราจะลงสี ทีนี้ครูจะเริ่มลงสีขาวก่อน คือสีที่อ่อนที่สุดไงอ่า ตามตัวอย่างในหนังสือเขาก็จะใช้สีที่อ่อนที่สุด ตอนนี้สีที่อ่อนที่สุดคือของครูคือสีขาวนั่นเองนะครับ แล้วครูก็จะใช้สีฟ้าขึ้นมา ผสมเข้ามา ระบายทับส่วนของสีขาวไปเลยนะ ตอนนี้สีมันบางมากมันเลยมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับ ระบายลงไป นี่ ค่อยๆระบายแล้วก็ทับ แล้วอย่าลืมไปจุ่มน้ำด้วยนะลูก น้ำคือตัวช่วยสำคัญในการที่จะทำให้สีเนี่ยซอฟเข้าหากันนะครับ ผสมกันได้อย่างเนียนตาขึ้น เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใช้น้ำมีส่วนผสมด้วยนะ นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าครูจุ่มแต่ตอนนี้ในในวิดีโอเนี่ยมันไม่เห็นแก้วน้ำของครู นะครับ จะเห็นแค่จานสีอย่างเดียว ครูก็ไปจุ่มน้ำมาด้วย ทีนี้ครูก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา เพิ่มน้ำหนักของสีขึ้นมานะครับ ให้มันมีมิติขึ้นมา ทายกันออกยังว่าเป็นภาพอะไร ยังไม่ออกใช่ไหม <laughs> อ่า เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ นี่คุณครูก็ใช้น้ำกับสีเป็นส่วนผสม จุ่มน้ำจุ่มสีมาระบายนะครับ ทำอย่างนี้แหละ อันนี้คุณครูไม่ได้เร่งสปีดนะ แต่มันทำไวจริงๆ ต้องไวอย่างที่รู้กัน ที่เราทำกันสีวรรณะอุ่น ถ้าใครช้าเนี่ยสีมันก็จะด่างเนาะ มันก็จะแห้ง แล้วมันก็จะไม่ผสมกัน สวย มันจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นเราต้องเร็วพอสมควร อ่า ครูลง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  สีน้ำเงินมาแล้วค่อยๆลง เดี๋ยวครูจะเร่ง speed นิดนึง อ่า ขออนุญาตเร่ง speed หน่อยให้มันเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็อย่าลืมเห็นไหม เอาน้ำมาผสมระบายทับไปเลย แล้วมันจะกลืนกันเนียนกันเลยไหม สวยไหม อ่า พอเนียนแล้วมันก็จะสวยขึ้นเองนะครับ อย่าลืม ทีนี้เป็นขั้นตอนต่อมาที่เราจะเริ่มทำแล้ว ไม่ต้องปล่อยให้กระดาษแห้งนะลูก ของครูนี่วันนี้ที่จะทำก็คือเรื่องของท้องฟ้านั่นเอง อ่า เดี๋ยวดูว่าเป็นอย่างไรต่อ ล้างพู่กันสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะจุ่มสีขาว สีขาวนี้ไม่ผ่านการผสมน้ำนะครับ ดูดีๆนะ คุณครูไม่ผสมน้ำนะ เป็นสีที่ไม่ได้ผสมน้ำ ครูใช้พู่กันในการแตะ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 ลงไปนะครับ ไม่ได้ระบายนะ นักเรียนดูดีๆนะ ดูที่ตัวพู่กันครูดีๆนะ ครูค่อยๆแตะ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 ลงไป แต่พู่กันของครูมันใหญ่ไง ถ้าพู่กันของนักเรียนเล็กๆ อาจจะต้องแตะเยอะพอสมควรนะครับ อันเล็กก็ทำได้เหมือนกันนะลูก แตะสีขาวลงไปนะครับ ทำไมถึงไม่ผสมน้ำ เพราะว่าเราต้องการเนื้อสีขาวเนี่ยชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือกระดาษของเรายังมีความชื้นอยู่ ยังมีความชื้นของน้ำอยู่นะครับ พอเราแตะลงไปเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นมิติขึ้นมาเอง มันจะกลายเป็นสีขาวเข้มๆ บางจุดที่กระดาษยังมีความชื้นเนี่ย มันก็จะเป็นสีขาวออกบางๆนิดนึงนะครับ มันก็จะทำให้เกิดเป็นมิติของก้อนเมฆนั่นเอง อ่า อย่างที่เรากันปกติเราทำระบายสีขาวลงไปเลยใช่ไหม อ่า นะครับ แต่ทีนี้เวลาเราเงยหน้ามองท้องฟ้าดู เราจะเห็นว่าก้อนเมฆของเรามันก็มีชั้นของมันเองนะครับ ความชัดเจนความอ่อนของมันเอง ถ้าเรียนดูดี ทีนี้ก็จะเป็นการเน้นในส่วนของแสง อ่า แสงของตัวเมฆ เมฆที่มันถูกแสง ส่วนที่ถูกแสงเนี่ย มันก็จะมีความขาวที่ชัดเจน ความสว่าง ไม่ใช่ความขาว ความสว่างที่ชัดเจนนะครับ เราก็เลยต้องเอาสีขาวเนี่ยมาเน้นตรงจุดนั้นๆ ให้มันเป็นแสง เป็นแสงที่ตัวเมฆนั้นโดนแสง มันก็จะมีความชัดขึ้นมาเองนะครับ ค่อยๆทำไป เห็นยัง เห็นเมฆเป็นชั้นๆยัง อ่า เมฆก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้แหละครับ ตามธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นนะครับ ค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะ สีวรรณะเย็นก็อย่างที่รู้กันที่เราบอกไปเมื่อกี้ให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นนะครับ เวลาเรามองท้องฟ้า ท้องฟ้าสีฟ้าสดใส มีก้อนเมฆสวยๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นได้เหมือนกันนะครับ รู้สึกเย็นสบายเหมือนกัน อันนี้ครูก็ค่อยแตะๆแตะๆลงไปเรื่อยๆ เน้นในจุดที่เราต้องการให้ว่าเมฆก้อนนี้จะเป็นชั้นๆอย่างไรถูกแสงตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้สีขาวแตะลงไปแล้วนะลูก สีขาวที่ไม่ต้องไปผสมกับน้ำนะ อืม อ่า พอต่อมาคุณครูก็จะดูโล่งๆไปใช่ไหม คุณครูก็จะทำสีอื่นเข้ามาด้วย แต่ก็ต้องเน้นว่าเป็นสีในสีวรรณะเย็นนะ อันนี้ครูใช้สีเขียวกับสีเหลืองนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสีเขียวของครูก็ผสมขาวเหมือนกัน เหลืองก็จะผสมขาวเหมือนกันนะครับ ทำไมต้องผสมขาว เพราะว่ามันจะทำให้ภาพของเรามันดูนุ่มนวลด้วยนะครับ อ่า มันจะดูแบบไม่แข็งไม่ชัดจนเกินไป มันไม่ ถ้าเป็นสีที่เราดึงออกมาเลยแบบว่าดึงน้ำหนักของตัวเขาเองเลย โดยไม่ผสมขาวเนี่ย มันก็จะทำให้แบบสีเขาจะโดดเด่นไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องใช้สีขาวเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำระบายสีตรงนี้ด้วย ให้มันสีมันซอฟๆ อันนี้จะเป็นฉากของทายสิ ลักษณะอย่างนี้ ภูเขานั่นเอง อ่า ภูเขานั่นเองนะครับ ต้องทำในขณะที่ยังไม่แห้งนะ มันจะได้ดูซอฟๆกัน จะได้ดูผสมกันได้อย่างเนียนตานะครับ เป็นฉากท้องฟ้ากับภูเขานะครับ เดี๋ยวก็จะมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะเอาเข้ามามีส่วน อ่า เดี๋ยวครูก็จะค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ครูจะทำเป็นส่วนของต้นไม้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ใส่แตะๆลงไป อ่า เอาพู่กันที่มีขนาดเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็สีเขียวที่ไม่ได้ผ่านการผสมอะไรเลยนะครับ มาค่อยๆแตะๆแตะๆ นี่จะเห็นว่ากระดาษมันยังมีความชื้นอยู่ เห็นไหม กระดาษยังมีความชื้นอยู่ สีเขียวที่แตะลงไปมันจะบางบางบางลงไปเอง อ่า มันจะบางลงไปเอง เพราะว่าความชื้นของกระดาษนั้นยังมีอยู่นะครับ ครูไม่ได้ใส่รายละเอียดนะ เพราะต้นไม้ต้นนี้มันกลุ่มนี้อยู่ไกลมากนะครับ ก็เลยจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เราก็จะได้ภาพวิวทิวทัศน์ที่มีความเย็นสบายสดชื่น คุณครูยังไม่ตกแต่งรายละเอียดอะไรลงไปนะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนจะทำแบบคุณครูเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน นักเรียนก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้ ใส่ต้นไม้ ใส่ธรรมชาติ ใส่ผีเสื้อ ใส่นก ใส่อะไรลงไปก็ได้ที่มันไม่ขัดกับความรู้สึกของภาพนี้นะครับ เพราะว่าสีวรรณะเย็นอย่างที่บอกเน้นในเรื่องของความรู้สึกเย็นสบายสดชื่น เยือกเย็นงอกงาม แล้วก็ความสงบนะครับ เราก็จะได้ผลงานออกมาประมาณนี้ ของครูก็เป็นแค่วิวทิวทัศน์ มีภูเขากับท้องฟ้าและก้อนเมฆแค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถไปเพิ่มเติมได้อีก ใส่นกขึ้นมาบินสวยๆ ใส่ต้นไม้เพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่อย่าเอาสีแดงเข้ามานะ นักเรียนจะเห็นว่าครูไม่ระบาย ไม่ระบายพระอาทิตย์สีส้มสีแดงเข้ามานะ นะครับ ใช่ไหม เพราะสีแดงอยู่ในวรรณะอะไร วรรณะอุ่น อ่า เอามาใช้ไม่ได้ วรรณะอุ่นเอามาใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้สีได้ก็คือสีในวรรณะเย็น ถามว่าเอาสีดำมาตัดเส้นได้ไหม ได้ครับ แต่ก็อย่าไปตัดเยอะจนเกินไปนะ อย่าไประบายทึบเข้มไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมมีสีประมาณนี้ สีวรรณะเย็นที่เราใช้กันนะครับ สีวรรณะเย็นที่เราใช้กันก็จะมีประมาณนี้ เจ็ด สี นั่นเอง แต่ให้เน้นในส่วนที่ครูวงสีแดงนี้ไว้นะครับ ไม่ได้เน้นในส่วนของเหลืองและม่วงนะ เพราะเหลืองกับม่วงมันจะเป็นอยู่ในส่วนของสีวรรณะอุ่นด้วย ถ้าเอามาใช้เนี่ยมันก็จะดูไม่ออกเท่าไหร่นะครับ แต่สีที่ห้ามเอามาใช้เลย ก็คือสีที่อยู่ในวรรณะอุ่น ก็คือพวกสีแดงอย่างนี้เป็นต้น สีส้มเป็นต้นนะครับ ก็เป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับ งานของเราอีกแล้ววันนี้ก็คืองานสีวรรณะเย็นนั่นเองนะครับ นักเรียนก็ไปออกแบบชิ้นงานของตัวเองนะครับ ได้เลยในสมุดวาดเขียนนะครับ โดยใช้สีวรรณะเย็นในการสร้างภาพขึ้นมานะครับ ก็มีนักเรียนส่งงานคุณครูมาหลายคนแล้วในเรื่องในส่วนของสีวรรณะอุ่นก็สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ หวังว่างานนี้สีวรรณะเย็นก็จะเห็นผลงานที่ดูสวยด้วยนะครับ นักเรียนก็สามารถทำตามคุณครูก็ได้ หรือจะออกแบบตามความคิดของตนเองก็ได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเราทำงานในส่วนของสีวรรณะเย็นอยู่นะครับ สีวรรณะเย็นก็จะให้ในเรื่องของความเย็นสบายสดชื่น เยือกเย็นงอกงาม แล้วก็แสดงถึงความรู้สึกสงบในเวลากลางคืนนะครับ วันนี้ก็คงมีงานให้เรียนด้วยสีวรรณะเย็นอย่าลืมไปทำกันนะครับ วันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกับใหม่ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ